รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
วันนี้เราจะมาพูดถึงความยินดีและ การมีความสุข ฉันคิดว่าบางครั้งเราพูดถึงความชื่นชมยินดีบ่อยมากแต่ไม่ค่อยพูดถึงการมีความสุขสักเท่าไหร่เอาละเรากำลังอยู่ในซีรีส์คำสอนเรื่องการใช้ชีวิตในระดับที่ลึกขึ้นฉันไม่ได้ตั้งชื่อแบบนั้นเพราะอยากให้คนฟังรู้สึกกลัวแต่เรากำลังพูดถึงการเรียนรู้วิธีการที่จะดำเนินชีวิตในระดับที่ลึกขึ้นไม่ใช่ผิวเผินที่กังวลอยู่แต่สิ่งที่พวกเขาอยากได้สิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึกคนที่แสวงหาพระเจ้าเพราะอยากให้พระเจ้าทำบางอย่างเพื่อพวกเขาเท่านั้น แต่ไม่เคยแสวงหาตัวตนของพระองค์จริงๆและพระคัมภีร์ได้พูดไว้ในโรมบทที่14ข้อ17ว่าเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องของการกิน และการดื่มที่คนคนนั้นต้องการเชื่อฉันเถอะมันมีมากกว่าแค่การกินและการดื่มมันมีหลักการสำคัญอยู่ว่า แผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่ แค่การที่ฉันพยายามจะได้ ทุกอย่างที่ฉันต้องการแต่เป็นเรื่องของ ความชอบธรรม สันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นฉันมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตที่ถึงแม้ว่า ฉันไม่รู้เหตุผลชัดเจนที่ไม่มีความสุขฉันยังกล้าพูดได้เต็มที่ว่าฉันไม่มีความสุขและ พระเจ้าสอนฉันว่าฉันเป็นคริสเตียนแค่ผิวเผินฉันไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งเลยคุณรู้ไหมความลึกซึ้งต้องอาศัยเวลา ฉันอยากให้คุณจำไว้เสมอความลึกซึ้งไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้แบบทันทีทันใดมันต้องอาศัยเวลา เรากำลังพูดถึงการฝังรากพระคัมภีร์บอกไว้ว่าเราต้องหยั่งรากลึกลงไปข้างล่างและเกิดผลออกมาข้างบน เพราะฉะนั้นต้นไม้ทุกต้นที่ออกผลเยอะๆถ้าต้นไม้นั้นแผ่กิ่งก้านออกไปไกลแค่ไหนรากของมันก็จะฝังลึกลงไปเท่านั้น ในชั้นดินฉันอยากจะเพิ่มด้วยว่ารากเหล่านั้นจะต้องฝังแน่น ก่อนที่ คุณจะได้เห็นผลของมันแต่เรามักจะเข้าใจกลับกันเราอยากทำสิ่งที่สายตาทุกคู่มองมาที่เราเราอยากเป็นคนรับผิดชอบบางอย่างเราอยากเป็นคนที่อยู่บนเวทีเราอยากจะได้เงินมากขึ้นเราอยากมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นเราอยากได้อะไรต่างๆมากมายอยากได้อยากได้อยากได้เราอยากได้สิ่งที่เราต้องการแต่ถึงอย่างนั้นถ้าเรายังไม่มีราก ถ้าเราไม่ฝังรากยึดแน่นในพระคริสต์ฝังรากลึกและยึดมั่นในความรักของพระองค์ถ้าเราไม่รู้จักพระองค์จริงๆนอกจากรู้แค่ว่าพระองค์ทำอะไรเพื่อเราได้บ้างอย่างนั้นชีวิตเราก็จะมีแต่ปัญหานึกออกไหมฉันรู้สึกกลัวจริงๆเวลาที่เห็นคนวัยหนุ่มในคริสตจักรหรือในโลกนี้ ที่ไม่มีช่วงเวลาให้เขาได้เติบโต แล้วถูกจับไปอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด ที่เราทำกับคนอื่นๆ เพราะว่าพวกเขายังไม่มีรากฐานชีวิตที่แข็งแรง ที่จะต่อสู้กับการทดลองที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ฉันไม่ได้บอกว่าวิธีการเหล่านั้นจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่เราทุกคนต่างก็เคยได้ยินเรื่องแบบนั้นตลอดเวลา คนที่เริ่มต้นด้วยการเป็นตัวแทนของพระเจ้า แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็ยอมแพ้ให้กับแรงกดดัน เหมือนที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่เชื่อ แค่เพราะว่าพวกเขาได้รับการเลื่อนขั้นเร็วเกินไป พระคัมภีร์สอนเราว่าไม่ให้วางผู้เชื่อใหม่ ให้อยู่ในตำแหน่งผู้นำ ลองฟังในฉบับขยายความนะ เกรงว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนโง่เขลาไปด้วยความเย่อหยิ่ง มีใครเคยเห็นคริสเตียนที่โง่เขลาที่ไหนบ้างไหม ฉะนั้น พระเจ้าใช้เวลานานมากในชีวิตของฉัน จะต้องยอมรับว่านานกว่าที่ฉันอยากให้พระองค์ทำ ที่จะสร้างรากฐานในชีวิตของฉัน ที่จะให้ฉันได้ฝังราก และยึดมั่นในบางอย่าง ไม่ใช่ว่าฉันถึงจุดหมายแล้ว ตอนที่งานเริ่มเติบโตหรือได้อยู่ต่อหน้าผู้คนมากขึ้น แต่ฉันก็มีรากฐานที่แข็งแรง พอสมควร และอย่างหนึ่งที่พระเจ้าใช้เวลานานมากที่สอนฉันก็คือ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพระองค์ และสิ่งดีใดๆก็ตาม ฉันยังจำได้ว่าตอนนั้นฉันนั่งอยู่ตรงไหนของห้อง ฉันนั่งอยู่ที่ปลายเตียง แล้วพระเจ้าก็ตรัสกับฉันก่อนที่พันธกิจของเราจะเติบโตจริงๆ เป็นช่วงก่อนที่ฉันได้ทำรายการทีวี แล้วประโยคนี้ก็เข้ามาในใจฉัน เจ้าต้องจำไว้เสมอว่า สิ่งดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านทางเจ้า มีความหมายเพียงอย่างเดียวก็คือเราได้ปล้ำสู้กับเจ้านานพอแล้ว ที่จะกำจัดเอาเนื้อหนังของเจ้า ออกอีกหนึ่งลูกบาศก์นิ้วเพื่อเราจะได้สำแดงความยิ่งใหญ่ของเราผ่านทางเจ้า ฉะนั้นคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะไม่รับคำชื่นชมเอง เพราะฉันอยากจะบอกคุณว่ามันต้องใช้เวลาหลายต่อหลายปีกว่าที่จะได้รับการยกชูในบางเรื่อง แต่มันสามารถพังลงมาได้เพียงชั่วข้ามคืน อาเมน จริงๆคุณควรปรบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้านะ ดังนั้นวันนี้ฉันอยากให้คุณลองคิดถึงรากฐานของคุณ ถ้าคุณมีรากฐานที่แข็งแรงแล้ว คุณก็จะพบความสงบนิ่งได้ ท่ามกลางพายุ พระคัมภีร์พูดถึงคริสเตียนที่ควบคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่ามกลางพายุบอกไว้ว่าพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาไม่มีราก ทีนี้รู้ไหมฉันกับเดฟเราได้มีส่วนในการสร้างบ้านสองหลังด้วยกัน ในชีวิตของเรา และเราจะออกไปทุกๆวันไปดูว่ามันก้าวหน้าแค่ไหนตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มขุดหลุมในดิน แต่คุณรู้ไหมเราไม่เคยเชิญใครมาดูตอนที่เรากำลังสร้างฐานบ้าน ทำไมฉันทำแบบนั้น มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการสร้างรากฐานของบ้าน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการขุดดิน ฉันไม่รู้ว่าคุณเคยสังเกตบ้างไหม แต่สิ่งที่มีค่ามากๆ หินราคาแพง อัญมณีที่มีค่า พระเจ้าได้ซ่อนสิ่งเหล่านั้นไว้ ในภูเขา ในเนินเขา ในที่ที่อยู่ลึกลงไป ที่คุณจะต้องขุดลงไปลึกๆกว่าจะได้มา ฉันบอกเลยว่ามันจะต้องมีขั้นตอนการขุดเจาะ <laughs> จริงไหม มันจะต้องมีการใช้เครื่องขุดเจาะที่พระเจ้าสามารถลงไปในจุดที่พระองค์อยากจะอยู่ในชีวิตของเรา เพราะว่าบางครั้งเวลาที่พระองค์พยายามให้เราฝังรากลึกในพระองค์ พระองค์ก็อาจจะเจอก้อนหิน เลยจะต้องมีการระเบิดหินกันบ้าง นึกออกไหม เราทุกคนเป็นเหมือนเพชรที่ขรุขระ แต่เพชรจะต้องถูกขัด ขัดแล้วขัดอีก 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 เราทุกคนมีศักยภาพ พระเจ้ามีบางอย่างให้เราแต่ละคนทำ แต่บอกตามตรงเลยว่า ถ้าไม่มีรากฐานแข็งแรงที่ว่า ถ้าไม่มีการฝังรากลึกในพระเยซูคริสต์ ฉันไม่รู้ว่าคุณมาที่นี่เช้าเมื่อวานหรือเปล่า ตอนที่ฉันอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ เอเฟซัสบทที่ 3 เริ่มต้นในข้อ 16 ถึงข้อ 20 เราคุ้นเคยกับข้อ 20 กันอยู่แล้ว พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้หมายถึงล้ำเลิศมากยิ่งกว่า เหนือสิ่งที่เราหวังทูลขอ ไม่เคยมีครั้งไหนที่คุณพูดพระคัมภีร์ข้อนี้ แล้วผู้คนจะไม่โห่ร้อง เพราะว่าเราชอบกันทั้งนั้น แต่มันเริ่มต้นที่ข้อ 16 พูดถึงวิธีที่เราจะต้องอธิษฐานอย่างเข้มแข็งด้วยกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ภายในเรา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ในส่วนที่ลึกที่สุดของเราในบุคลิกของเราและยังพูดต่อไปเกี่ยวกับความสำคัญของการฝังรากอย่างลึกมั่นคงในความรักของพระเจ้า ที่จะรู้จักความสูงความลึกความยาวและความกว้างของความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเรา จากนั้นยังพูดต่อด้วยว่าคุณจะได้รู้จักมีประสบการณ์ถึงความรักนั้นด้วยตัวคุณเอง ดีกว่าการรู้เฉยๆหลายเท่า เราจะต้องมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ แล้วในข้อ 20 ถึงบอกว่าและเดี๋ยวนี้ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราหวังทูลขอหรือคิด จากที่ฉันเคยสอนมานานหลายปี ฉันไม่เคยสังเกตหรือใส่ใจคำว่าเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งมันมีพลังมากเพราะว่ามันกำลังบอกว่าสิ่งดีทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น จนกว่าเราจะฝังรากอย่างลึกในความรักของพระเจ้า และเรารู้ว่าพระองค์ทรงมีความสำคัญกับเรามากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น ที่ไม่มีใครหรือสิ่งใดสามารถแทนที่พระองค์ได้ และพระองค์ทรงสำคัญมากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นที่พระองค์เคยมอบให้กับเรามีการทดสอบ2อย่างที่คุณจะต้องผ่านให้ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองและสิ่งของ คุณมีพฤติกรรมยังไงเวลาคุณไม่มีอะไรเลย และคุณมีพฤติกรรมยังไงเวลาคุณมีเงินมากมาย ทั้งสองเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว อาเมนไหม ฉะนั้นเรายังพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในระดับที่ลึกขึ้น ลงลึกมากขึ้นในพระเจ้า เต็มใจที่จะฝังรากอย่างลึกในพระองค์ เอาละเราจะมาดูพระคัมภีร์สัก 2-3 ข้อด้วยกัน โคโลสีบทที่2ข้อ7 จงหยั่งรากคือตัวตนของท่าน ให้มั่นคงและลึกซึ้ง ฝังอยู่ในพระองค์ และก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ หมายถึงเติบโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอในพระองค์ ประโยคนี้มีคำว่าในพระองค์กี่คำ จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ จงมั่นคงในความเชื่อ ตามที่ได้รับการสอนมาแล้ว และจงให้การขอบพระคุณทวียิ่งขึ้น คุณรู้ไหมฉันคิดว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระองค์จริงๆ เราเรียนรู้ที่จะซาบซึ้งใจ ฉันหมายถึงซาบซึ้งใจจริงๆ กับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้เรา เราจะเลิกบ่นไปเยอะเลยถึงเรื่องต่างๆถึงสิ่งที่เรายังไม่มี ที่เราอยากจะได้แต่เรายังไม่มีแต่คนอื่นเขามีกันละและเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะไม่มีความสุขแน่ถ้าเราไม่มีมัน ถ้าคุณเป็นแบบนั้นความชื่นชมยินดีของเราก็ไม่ได้อยู่ในพระองค์ เราถูกเรียกให้ชื่นชมยินดีในพระเจ้า ไม่ใช่กลัวพระเจ้า แต่ให้มีความสุขกับพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตถ้าปราศจากพระองค์ก็จะไม่มีชีวิตแล้วฉันจะมีความสุขกับชีวิตได้ยังไง ถ้าฉันไม่มีความสุขกับพระเจ้า เหตุผลหนึ่งที่ฉันเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเมื่อปีที่แล้วชื่อว่าพระเจ้าไม่โกรธคุณก็เพราะฉันคิดว่าหลายคนมีความกลัวอยู่ลึกๆว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยพวกเขาและพระองค์คงจะหงุดหงิดไม่พอใจหรือโมโหเพราะว่าเราไม่ค่อยเป็นอย่างที่เราควรจะเป็นถ้าคุณเป็นแบบนั้นเราก็จะไม่มีความสุขกับพระเจ้าแน่ๆเราจะต้องรู้ว่าพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน พระเมตตาของพระเจ้ามีมากแค่ไหนและฝังรากอย่างลึกในพระองค์ในความรักของพระองค์ในโคโลสีบทที่3ข้อ1และข้อ2พระคัมภีร์บอกว่าเราจะต้องตั้งความคิดไว้และรักษามันเอาไว้กับสิ่งที่อยู่เบื้องบนเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วคือมีชีวิตใหม่กับพระองค์มีส่วนในการฟื้นคืนจากความตายก็จงแสวงหาสิ่งมีค่าสมบัติที่คงอยู่นิรันดร์ที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ จงเอาใจใส่และรักษาใจให้อยู่กับสิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่ อยู่บนแผ่นดินโลกเอาละนั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะนั่งอยู่ทั้งวันอยู่ในความฝันตลอดเวลา เห็นไหมหลายครั้งเราไม่เข้าใจว่าประโยคนั้นหมายความว่ายังไงฉะนั้นเราก็เลยไม่เคยเรียนรู้อะไรจากตรงนี้เราก็แค่ลอยไปลอยมานึกออกไหมใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยเปื่อยแต่ความหมายที่ฉันเชื่อจริงๆก็คือตรงนี้เชิญชวนให้เราตั้งความคิดของเราไว้ ที่จะคิดและรักษามันเอาไว้ ให้อยู่ในทิศทางที่พระเจ้าอยากให้เป็นฉะนั้นฉันได้พูดไปเมื่อคืนนี้แล้ว และเมื่อเช้าวานนี้ฉันมีภาระใจ มากๆในปีนี้เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมด้วยความปรารถนาอย่างมากที่จะเน้นเรื่องนี้ในปีนี้ว่าเราจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องตั้งใจจริงๆในการใช้ชีวิต แทนที่จะรอให้รู้สึกอยากทำสิ่งที่ถูกต้องซะก่อนเราจะต้องฝึกตั้งใจใช้ชีวิต ตั้งความคิดของเราและรักษามันเอาไว้กับสิ่งที่เราเชื่อว่านั่นคือเป้าหมายของพระเจ้าที่มีให้กับเรา และพระคัมภีร์บอกไว้ว่าเป้าหมายของพระองค์ก็คือไม่ใช่การที่เราจะจดจ่ออยู่กับทุกอย่างที่เราอยากได้ทุกอย่างที่เราต้องการไม่ใช่การเลื่อนขั้นไม่ใช่ความสำเร็จไม่ใช่เงินทองไม่ใช่การอยู่ในตำแหน่งสำคัญในคริสตจักร ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการจดจ่ออยู่กับการที่เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์และมีสันติสุข และความชื่นชมยินดีภายในเรา ชีวิตภายในนั้นสำคัญกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราหลายเท่ามีใครรู้เรื่องนี้บ้าง มันไม่สำคัญเลยว่าคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้างถ้าคุณเข้านอนตอนกลางคืนแล้วยังเป็นทุกข์อยู่นึกออกไหมฉันยังจำได้ฉันหมายถึงอันนี้เป็นความทุกข์ ระดับสูงสุดเลยแหละ รู้ไหมฉันจำได้ว่าตัวเองเคยเข้านอนตอนกลางคืน และเป็นทุกข์มาก จนอยากให้ถึงเวลาที่ต้องตื่นสักที และพอตื่นขึ้นมาฉันก็เป็นทุกข์มาก จนฉันอยากให้มันถึงเวลาเข้านอนสักที ถือเป็นความทุกข์ที่ใหญ่พอสมควรทีเดียว บางทีคุณอาจไม่เคยเป็นหนักขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สถานการณ์รอบตัวของฉัน มันไม่ใช่เลย มันเกิดขึ้นเพราะข้างในใจฉัน มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นฉันก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ฉันกำลังจะได้ไปสวรรค์ ฉันเป็นประชากรในแผ่นดินของพระเจ้าอย่างถูกต้องแล้ว แต่ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตที่ถูกต้องในแผ่นดินของพระเจ้า ฉันไปโบสถ์ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครในพระคริสต์ ฉันเสียเวลากับการจัดการความรู้สึกผิดคำตำหนิมากกว่าเรื่องอื่นๆ ฉันไม่ชอบตัวเอง ฉันไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันไม่มีสันติสุข ฉันไม่มีความชื่นชมยินดี และฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกคุณและคนอื่นๆที่ควรจะฟังว่า ฉันไม่สนว่าคุณจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่มีความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดี ก็ถือว่าคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้า และฉันไม่ได้พูดแบบที่รู้สึกเป็นครั้งคราว ฉันพูดถึงการใช้ชีวิตในนั้น ฉันกำลังพูดถึงแม้แต่เวลาที่คุณแย่สุดๆ แต่คุณยังสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าลูกเสียใจกับสิ่งที่ลูกได้ทำไป ลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงยกโทษให้กับลูก ลูกอยากให้พระองค์ช่วยให้ลูกเติบโตขึ้น แต่ลูกจะไม่เสียเวลาเปล่า ทำลายวันนี้ไปด้วยการวนเวียนอยู่กับความรู้สึกผิดและคำตำหนิ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นแบบนั้น ลูกเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ นั่นคือความหมายที่ฉันพูดถึงในบริบทนี้เวลาฉันบอกว่าใช้ชีวิตในระดับที่ลึกขึ้น อย่าใช้ชีวิตแบบผิวเผิน คุณบอกว่าก็ฉันรู้สึกผิดจังเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าไม่รักฉัน ฉันรู้สึกแย่กับตัวเองจังเลย ฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าแน่ ฉันรู้สึกว่าไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับฉันเลย นั่นคือปัญหาของคุณและจ้าที่รัก <laughs> ด้วยความรักทั้งหมดที่มี ฉันรู้วิธีแก้ไข นั่นแหละคือปัญหา ฉันรู้สึก ฉันรู้สึก ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ ฉันคิด ฉันคิดว่า แต่คุณรู้อะไรบ้างล่ะ ถามจริง คุณรู้อะไรบ้าง ฉันไม่ได้พูดถึงการที่เรารู้ในความคิดนะ ฉันกำลังพูดถึงการรู้ที่ได้รับการเปิดเผย ที่มาถึงเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันรู้ว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อฉัน พระองค์ทรงรับเอาความบาปของฉันไป ฉันถูกชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ อาเมน และฉันไม่ได้แนะนำให้เราใช้ชีวิตแบบประนีประนอมให้กับความบาป แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าเมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณมากขนาดไหน และพระองค์ทรงทำเพื่อคุณมากขนาดไหน มันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณทำบาปน้อยลงกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันคิดว่าการที่เรากลัวความบาป เป็นอย่างหนึ่งที่ดึงเราเข้าไปอยู่ในนั้น ฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวมากเลย แต่เห็นไหมประเด็นก็คือทุกอย่างที่เราทำผิดไปพระเยซูได้ไถ่ให้เราแล้ว ทุกอย่างถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้วพระองค์ทรงรู้เรื่องไม่ดีต่างๆที่คุณทำก่อนที่คุณจะทำมันซะอีก แต่พระองค์ก็ยังรักคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นสันติสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบตัวของฉัน ฉะนั้นฉันจะต้องตั้งความคิดทุกๆวัน ฉันไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน ก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ฉันอยากให้เป็น แต่เป็นไปได้มากว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่ามันนึกออกไหม มันไม่ใช่ชีวิตจริง มันเกิดขึ้นไม่นานหรอก แต่รู้ไหมฉันก็ยังจะมีชีวิตที่ดี และคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงรู้ว่าฉันจะมีวันที่ดี เพราะว่าฉันตั้งใจอยู่แล้วว่าฉันจะมีวันที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าการที่ฉันจะมีวันที่ดี และเต็มไปด้วยสันติสุข และมีความสุขไปกับวันนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเพียงชั่วเวลาขณะหนึ่ง แต่มันขึ้นอยู่กับการที่ฉันรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งของพายุที่เกิดขึ้น ฤดูใบไม้ผลิจะมาหลังจากฤดูหนาว เสมอ คุณจะไม่เจอฤดูหนาว แล้วก็ฤดูหนาว ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูหนาวต่อกัน บางคนคิดในใจว่าแต่ฉันเจอนะ ถ้างั้น เราจะต้องบอกว่า วันนี้ฉันจะตั้งใจใช้ชีวิตในสันติสุข ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างฉันกับเดฟวันนี้ ฉันหวังว่าเขาจะทำตัวน่ารักตลอดทั้งวัน ฉันหมายถึงเขาเริ่มต้นดีตอนเช้านี้ แล้วเขาก็กอดฉันอย่างอบอุ่นทุกอย่างดูดี นึกออกไหม ทุกอย่างมันดีมาก แต่คุณรู้ไหมว่าคุณไม่มีทางรู้จริงๆหรอกว่าคนอื่นจะปฏิบัติกับคุณยังไงบ้าง คุณไม่มีทางรู้เลยว่าถ้าคุณคาดหวังให้คนอื่นให้กำลังใจคุณ แต่เขากลับทำให้คุณท้อใจ คุณไม่มีทางรู้แน่นอน เราออกไปข้างนอกแล้วเราก็ต้องเจอผู้คนหลากหลายตลอดเวลา เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างที่พวกเขาทำได้ แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนองกับสิ่งที่พวกเขาทำได้ จริงไหม เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้อารมณ์แย่ๆของคนอื่นมาทำลายอารมณ์ดีๆของเรา ฉันสงสัยว่ามีใครบ้างที่ทำลายวันนั้นของตัวเอง เพราะว่าคุณมีเจ้านายขี้บ่น ใช่แล้ว เราไม่ควรจะยกมือหรอก แต่ว่า ฉันดูออกอะคุณรู้อะไรไหม การที่เราไม่มีความสุขในวันนี้ ก็ไม่ได้ช่วยให้เขาทำตัวดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ มารซาตานมันสร้างสถานการณ์ให้เราต้องรู้สึกผิดหวัง มันรู้ว่าอะไรที่จะรบกวนใจเรา มันจะต้องมั่นใจว่าเราจะตกเข้าไปอยู่ในแผนการของมัน และพระเจ้าจะไม่ช่วยกันเราออกมา เพราะพระเจ้ามีเป้าหมายที่สูงกว่า ก็คือพระองค์จะไม่กำจัดอุปสรรคทุกอย่างที่เกิดขึ้น พระองค์อยากให้เราเผชิญหน้ากับมันเหมือนนกอินทรี แล้วบอกว่าฉันจะไม่ยอมวิ่งหนีจากเรื่องนี้ ฉันจะให้พระเจ้าใช้เรื่องนี้ในชีวิตของฉัน ที่จะทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น คนขี้โมโหส่วนใหญ่ที่พระเจ้าให้เข้ามาในชีวิตของคุณพระองค์จะใช้พวกเขาขัดเกลาที่ที่ขรุขระในชีวิตของคุณ อย่าอธิษฐานว่าพระเจ้าช่วยให้ลูกรักทุกคนด้วยอย่าอธิษฐานแบบนั้นเลยถ้าคุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเจอคนที่ไม่น่ารักเอาซะเลยในชีวิตคุณ ฉันก็แค่อยากรักทุกๆคนโอเคเรามาดูกันว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้ เยเรมีย์บทที่17มีใครบ้างที่เชื่อฉันที่ฉันบอกว่าถ้าคุณตั้งความคิดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเห็นไหมว่ามันน่าขนลุกที่จะคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คุณอยากให้เป็นทุกๆวัน ฉันหมายถึงมันเป็นความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงเลยแล้วคุณจะต้องผิดหวังทุกๆครั้งคือฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะพยากรณ์ข่าวร้ายฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเจอกับวันแย่ๆแต่ฉันกำลังจะบอกว่าไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงคุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้วันนั้นมันแย่ไปซะหมด ถ้าคุณลองคิดถึงเรื่องนั้นในแบบอื่นดู พระคัมภีร์บอกว่า จงชื่นชมยินดีเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆจงรู้เถิดว่าความทุกข์ยากนั้น ทำให้เกิดความทรหดอดทน คุณรู้ไหมว่าฉันได้รู้อะไร ฉันเป็นอย่างนั้นมานานหลายปีและมันดึงหลายอย่างออกมาจากฉันก่อนที่จะไปถึงความอดทนได้ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ดีก็คือความอดทนอยู่ในนั้นแล้ว แต่มันยังมีก้อนหินอีกเยอะที่เราจะต้องเจาะลงไปให้ได้ก่อน มีใครเห็นด้วยกับฉันบ้าง เรามีก้อนหินเยอะมากที่เราจะต้องขุดลงไปกว่าจะถึงสิ่งดีๆที่อยู่ข้างในพวกเราทุกๆคนต่างก็มีผลของพระวิญญาณทุกอย่างอยู่ภายในถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ คุณมีความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขคุณมีความอดทนมีความดีความสุภาพความอ่อนน้อมความอ่อนโยนความถ่อมใจและการบังคับตนทุกอย่างอยู่ในคุณอยู่แล้วเลิกบอกว่าคุณต้องการได้แล้วคุณไม่ได้ต้องการเพราะคุณมีอยู่แล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องทะลุเข้าไปให้ได้และดำเนินชีวิตตามนั้น พระเยซูได้มอบสันติสุขให้กับเราเพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าจงเชื่อว่าเจ้ามีสันติสุขอยู่แล้วอย่าปล่อยให้ตัวเองกังวลใจหรือผิดหวังเลยตั้งความคิดไว้เลยว่าวันนี้ฉันจะมีสันติสุข นั่นหมายความว่าถ้ามีใครมาพูดบางอย่างกับฉันที่ฉันไม่ชอบฉันก็จะทันทีเลยฉันจะให้อภัยทันทีเท่าที่ฉันทำได้ เพราะฉันไม่อยากเสียสันติสุขไปและฉันจะเชื่อในสิ่งที่ดีที่สุดแทนที่จะคิดว่าพวกเขาตั้งใจทำร้ายฉันฉันเชื่อในส่วนที่ดีที่สุดเพราะว่าถึงแม้ว่าพวกเขามีความตั้งใจที่ไม่ดีฉันก็ยังจะมีความสุขถ้าฉันเชื่อในส่วนที่ดีที่สุด และเป้าหมายของฉันก็คือการที่ฉันจะมีความสุข อาเมน เอาละถ้าคุณอยากจะมีความสุขในชีวิตจริงๆคุณก็จะต้องตั้งใจในทุกๆวันว่าวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างฉันจะ เราท่องข้อพระคัมภีร์นี้บ่อยมากแต่ความหมายจริงๆของมันคืออะไรฉันจะตื่นขึ้นมาทุกวันและบอกว่านี่คือวันที่พระเจ้าทรงสร้างนี่คือของประทานของประทานที่มีคุณค่าจากพระองค์ฉันยังมีอีกหนึ่งวันที่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันพรุ่งนี้ดังนั้นฉันมั่นใจว่าฉันจะไม่ปล่อยเวลาที่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของฉันให้เสียเปล่าไปกับความทุกข์ใจขุ่นเคืองกับความเศร้าและขมขื่น ฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกคนที่อยู่ที่บ้านคุณและหลายๆคนที่กำลังชมทางทีวีฉันอธิษฐานจริงๆขอให้คุณเปิดใจรับคำสอนนี้ไว้และรู้ว่าพระเจ้าอยากให้คุณ มีความสุขกับชีวิต พระองค์อยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ที่จะมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีตลอดเวลาเราจะต้องเลิกคิดได้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้แน่ ตราบใดที่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้ามอบให้กับเราไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสถานการณ์รอบๆตัวเราฉันรู้ว่ามันจะต้องผ่านอะไรหลายอย่างและต้องใช้เวลานานกว่าจะไปถึงจุดนั้นบอกเลยว่านี่คือเป้าหมายที่ฉันจะมุ่งหน้าไปฉันอาจจะไปไม่ถึงแม้แต่ตอนที่พระเยซูเสด็จมาแล้วแต่พระองค์จะรู้ว่าฉันกำลังก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ ฉันอยากจะหนุนใจคุณวันนี้ที่จะไม่ปล่อยให้สถานการณ์รอบตัวมาเป็นตัวกำหนดความชื่นชมยินดีของคุณ พระเจ้าอยากให้คุณมีความสุขในชีวิต เพราะฉะนั้นให้คุณระลึกว่าทุกๆวันเป็นของขวัญจากพระเจ้าให้คุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระเจ้า